เนื่องจากพื้นที่การเกษตรของจังหวัดอ่างทอง ส่วนใหญ่ทำนาข้าว แต่มักประสบปัญหาภัยแล้ง และปัญหาอุทกภัย ประกอบกับปัญหาราคาต้นทุนการผลิตที่สูง ทั้งปัจจัยการผลิต ปุ๋ยเคมี เมล็ดพันธุ์ที่มีราคาแพง ความไม่แน่นอนของราคาที่เกิดจากปริมาณผลผลิตที่ออกสู่ตลาดจำนวนมาก ดังนั้นเกษตรกรในพื้นที่ตำบลโพรังนก อำเภอโพธิ์ทอง จึงหันมาปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มการเกษตรแบบผสมผสาน โดยปลูกพืชชะอมทดแทน เพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ในปัจจุบันเกษตรกรผู้ปลูกชะอมก็ประสบปัญหาเรื่องการผลิตและการตลาด ราคาที่ไม่แน่นอน โดยในปี 2563 ที่ผ่านมา เกษตรกรผู้ปลูกชะอมในพื้นที่ตำบลโพรังนก อำเภอโพธิ์ทอง ได้มีการรวมกลุ่มกันเป็นเกษตรแบบแปลงใหญ่ ตามนโยบายของทางรัฐบาล เป็นการดำเนินงานซึ่งเน้นการรวมกลุ่มของเกษตรกรรายย่อยในพื้นที่ โดยวางระบบการผลิตและการบริหารจัดการในแนวทางเดียวกัน เพื่อเป็นการลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต โดยเน้นการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ ดังนั้น สำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทอง โดยนายสมพิศ พูลสวัสดิ์ เกษตรจังหวัดอ่างทอง ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ทอง ได้ขับเคลื่อนระบบการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน 72 ราย พื้นที่จำนวน 180 ไร่ ได้กำหนดเป้าหมายไว้ว่า สนับสนุนให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่ม ทำการผลิตสินค้าเกษตร มีการบริหารจัดการร่วมกัน เพื่อให้เกิดการรวมการผลิตและรวมกันจำหน่าย โดยมีตลาดรองรับที่แน่นอน และสามารถลดต้นทุนการผลิต และมีผลผลิตต่อหน่วยเพิ่มขึ้น รวมทั้งผลผลิตมีคุณภาพได้มาตรฐาน โดยมีการวิเคราะห์การจัดทำแผนรายแปลง และจัดทำแผนธุรกิจ จัดเวทีวิเคราะห์เพื่อทบทวนและปรับปรุงแผนและเป้าหมายการพัฒนาของกลุ่ม โดยใช้ข้อมูลแผนการผลิตรายบุคคล หรือ IFPP ประกอบการวิเคราะห์ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย 5 ด้าน ได้แก่ 1. ต้นทุนการผลิตลดลง โดยการใช้ปุ๋ยสั่งตัด 2. ผลผลิตเพิ่มขึ้นและมีคุณภาพ โดยส่งเสริมให้มีการผลิตตามระบบมาตรฐาน GAP 3. ด้านการตลาด โดยสามารถไปวางจำหน่ายผลผลิตได้ที่ตลาดไทย โซนผักร่วมใจ ผักปลอดภัย ซึ่งเป็นการลดปัญหาการตัดราคาโดยพ่อค้าคนกลาง ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น 4. การบริหารจัดการสินค้า และ 5. การแปรรูป ทั้งนี้เกษตรจังหวัดอ่างทองได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ได้กำหนดการขับเคลื่อนงานโครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ผ่านระบบส่งเสริมการเกษตรจำนวน 5 ด้านดังนี้ 1. ด้านการถ่ายทอดความรู้ โดยการพัฒนานักส่งเสริมการเกษตร ให้มีความรู้ ความเข้าใจในการดำเนินงานโครงการ ตลอดจนพัฒนาความรู้ด้านวิชาการ ในเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การประชุม และติดตามความก้าวหน้า 2. ด้านการเยี่ยมเยียน สำนักงานเกษตรอำเภอ ตั้งทีมเยี่ยมเยียนระดับอำเภอ จะเน้นหนักในการถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกร ในการผลิตสินค้าเกษตรที่ปลอดภัย เข้าสู่การรับรองมาตรฐาน เชื่อมโยงการตลาด และการแปรรูป 3. ด้านการสนับสนุน ช่วยสนับสนุนในการปฏิบัติงานในพื้นที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอ ทางด้านบุคคล และเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ 4. ด้านการนิเทศงาน สำนักงานเกษตรจังหวัดได้ดำเนินการแต่งตั้งทีมงานประจำอำเภอจำนวน 4 ทีม เพื่อช่วยในการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสนับสนุน พร้อมทั้งช่วยแก้ปัญหาต่างๆในการดำเนินงาน และ 5. ด้านการจัดการข้อมูล การจัดการข้อมูลสารสนเทศของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการรายบุคคล ข้อมูลการผลิตพืช การตรวจรับรองมาตรฐาน GAP รวมถึงการรายงานความก้าวหน้าของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ทั้ง 5 ด้านนี้จะช่วยให้การดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรบรรลุวัตถุประสงค์ และเป้าหมายที่กำหนดไว้ สิ่งสำคัญที่ทำให้การขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรประสบความสำเร็จก็คือ การบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดการพัฒนาสินค้า ทั้งด้านการผลิต การตลาด และการแปรรูป รวมทั้งเกิดการเชื่อมโยงแหล่งผลิต และแหล่งจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัย อีกทั้งการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร จะมีเวทีให้นักส่งเสริมการเกษตร ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการดำเนินงานซึ่งกันและกัน รวมทั้งมีการสรุปผลและถอดบทเรียนที่ได้จากการดำเนินงานในแต่ละพื้นที่ เพื่อให้เกิดแนวทางการปฏิบัติงานที่สามารถนำไปใช้ในการดำเนินงานได้อย่างเหมาะสม รวมทั้งได้ทราบถึงปัจจัยที่ส่งผลถึงความสำเร็จและปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น